สวัสดีครับ วันนี้หมอเอกกลับมากับอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปทางการเงินสั้นๆครับ จะพยายามพูดไม่ยาวมากเนาะ วันนี้เนี่ยหมอเอกจะมาชวนคุยเล่นๆนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินครับ ทีนี้เนี่ยหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกว่าเอ้ยการเงินอ่ะมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างไกลตัวมากๆเลย เอ่อหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันฟังดูแล้วพอพูดถึงเรื่องการเงินเนี่ยมันทำไมดูเครียดจังนะครับเนาะทีนี้จริงๆเนี่ยเรื่องการเงินเนี่ยเป็นเรื่องที่จริงๆไม่ควรจะเครียดกับมันนะครับ อยากจะให้สบายๆมากกว่า สบายๆที่นี้ก็คือหมายถึงว่าการจัดการชีวิตเราเนี่ยถ้าเราจัดการเรื่องการเงินได้ดีนะครับชีวิตของเราในเรื่องอื่นๆเนี่ยหมอเอกเชื่อว่ามันจะดีและมันจะตามขึ้นมาเองนะครับเพราะว่าปัญหาหลายอย่างเนี่ยมันขึ้นมาจากปัญหาทางการเงิน ปัญหาในชีวิตของแต่ละคนนะครับ มันขึ้นมาจากการที่คุณจัดการทางการเงินได้ไม่ดี คุณไม่มีวินัย คุณไม่มีระเบียบเรียบร้อยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินมากพออย่างเงี้ยครับทีนี้เนี่ยมันก็เลยทำให้ชีวิตคุณเนี่ยเละไปหมดเลยวันนี้ครับหมอเอกจะมาชวนพูดคุยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเกษียณนะครับการเกษียณชีวิตนะครับการเกษียณชีวิตก็คือ retirement life นะครับเป็นชีวิตหลังเกษียณนะครับเนาะทีนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยหมอเอกต้องพูดว่าจริงๆอะหมอเอกอะ อยากเกษียณนะครับตอนอายุประมาณสัก สามสิบห้าถึงสี่สิบ นะครับทีนี้เนี่ยแต่พอหมอเอกมานั่งคิดดูว่าถ้า หมอเอกจะต้องเกษียณขนาดนั้นเนี่ย ถ้าคำนวณดูแล้วนะครับการที่เราจะต้องมีเงินเกษียณมากพอหลังชีวิตเกษียณของเราเนี่ยถ้าเราเกษียณที่ สามสิบห้าถึงสี่สิบ เนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะ เอ่อแบบกระชั้นชิดหรือว่ามีความกดดันค่อนข้างสูงมากๆเพราะว่าเราต้องเก็บเงินไว้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนเนี่ยไม่เท่ากันนะครับวันนี้เนี่ยหมอเอกก็เลยจะมาชวนคำนวณครับในเรื่องของการใช้เงินเกษียณครับว่า หลังจากชีวิตหลังเกษียณของคุณแล้วเนี่ยคุณจะต้องการนะครับต้องใช้เงินประมาณเท่าไหร่ครับ เอาเป็นเบสิกง่ายๆนะครับพื้นฐานง่ายๆของแต่ละคนคนไทยส่วนใหญ่เกษียณที่อายุประมาณไหนครับ แน่อันนี้คือที่หมอเอกนิ่งเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้ลองให้ให้คิดไปร่วมกันนะครับว่าเออเนี่ยเราเกษียณเนี่ยเราเกษียณที่อายุประมาณเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่แน่นอนครับประมาณหกสิบนะครับเนาะอันนี้คือเราอ้างอิงจากหน่วยงานต่างๆทั้งหน่วยงานที่เป็นของรัฐแล้วก็เอกชนนะครับเนาะข้าราชการก็หกสิบนะครับหรือว่าเป็นพนักงานอของรัฐวิสาหกิจนะครับหรือว่าพนักงานที่เป็นองค์กรใหญ่ๆของบริษัทส่วนใหญ่ก็อยู่ที่ประมาณหกสิบปีอันนี้คร่าวๆนะครับทีนี้เนี่ย ทำไมนะครับเราต้องพูดถึงอายุที่เราเกษียณเพราะว่าถ้าเรารู้อายุที่เราเกษียณแล้วเนี่ยเราจะได้คำนวณได้ถูกครับว่าเราจะต้องใช้เงินเท่าไหร่เช่นเรานะครับเกษียณที่อายุหกสิบปีเรากะว่านะครับนี่เรากะว่านะครับเรากะว่าเราจะตายนะครับที่อายุประมาณแปดสิบปีเพราะฉะนั้นเนี่ย retirement life period นะครับชีวิตหลังเกษียณของเราเนี่ยระยะเวลาเนี่ยก็จะอยู่ที่ ยี่สิบ ปีใช่ไหมครับ เราจะใช้ชีวิตหลังเกษียณประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับ ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องมาคำนวณดูว่า เอ๊ะ ในส่วน ยี่สิบ ปีเนี่ยเราจะใช้เงินประมาณเดือนละเท่าไหร่นะครับ อันนี้ไปตีกับปีตีเป็นเลขกลมๆครับ เอ่อ คร่าวๆนะครับ จริงๆเนี่ยเลขตัวนี้เนี่ยควรจะต้องเป็นเลขที่บวกเงินเฟ้อแล้วนะครับ เงินเฟ้อเฉลี่ยของประเทศไทยนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเนาะ สามเปอร์เซ็นต์ บวกไป อันนี้สมมุติว่าถ้าหมอเอกคิดคร่าวๆนะครับ เป็นเลขกลมๆบวกเงินเฟ้อแล้วนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สองหมื่น อ่ะสมมตินะ แล้วพอใจที่ สองหมื่น cover สิ่งต่างๆ ในชีวิตเลยนะครับเนาะ cover ไลฟ์สไตล์ของเรา ไลฟ์สไตล์แล้วเนี่ย อุ้ย สองหมื่น เนี่ยใช้ได้แน่นอนนะครับ ไปจนถึง แปดสิบ เลย อ่ะ ตีว่าประมาณ สองหมื่น สมมติว่าคุณตีว่าคุณจะใช้เงิน สองหมื่น บาทต่อเดือน หนึ่ง ปีนะครับ ก็เอา สองหมื่น ไปคูณ สิบสอง ครับ สองหมื่น ไปคูณ สิบสอง มันจะได้เท่าไหร่ครับ สองหมื่น คูณ สิบสอง ก็จะได้ทั้งหมด ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ สองแสนสี่หมื่น บาท ใช่ไหมฮะ สองแสนสี่หมื่น บาทครับ สองแสนสี่หมื่น บาทเนี่ย ลองเอาไปคูณ สิบ ปีดูก่อนนะครับ เพื่อให้ออกมาเป็น สิบ ปี หนึ่ง ปีเราต้องใช้เงิน เราต้องมีเงิน สองแสนสี่หมื่น บาท ใช่ไหมครับ พอเป็น สิบ ปีเนี่ยก็ต้องมีเงิน สองล้านนะครับ สี่แสน บาทนะครับ ถ้าเป็น ยี่สิบ ปีก็ต้องมีเงิน สี่ล้านแปดแสน บาท อันนี้คิดแบบเบสิกเลยนะครับ ว่าถ้าสมมุติว่าถ้าเราไม่ได้ฟุ่มเฟือยอะไรใช้ชีวิตได้ตามปกตินะครับ สองหมื่น บาทเราชิลๆเราใช้ได้นะครับ ใช้ลองใช้ตัวเลขนี้ดูก็ได้ครับ คิดง่ายๆดู เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเราย่นระยะเวลาลงมาสั้นกว่านี้ล่ะ ถ้าเราเกษียณที่ สี่สิบ สามสิบ ห้าสิบ อะไรเงี้ยครับ อันเนี้ยเงินที่เราต้องเก็บก็จะมีมาก ต้อง ต้องมากขึ้นไปอีกอะครับ ทีนี้ก็เลยลองมาชวนคุยดูว่า เอ่อ อยากจะลองถามทุกคนนะครับว่าลองคอมเมนต์กันมาใต้คอมเมนต์นี้นะครับว่าหลายๆคนคิดว่าเงินเกษียณของคุณที่จะต้องเตรียมหลังจากชีวิตเกษียณเนี่ยคุณต้องมีเงินกี่ล้านบาทครับ อันนี้คือ อ่า เราพูดกันเป็นหลักล้านนะครับ เพราะว่าเราไม่พูดหลักแสนแน่นอนนะครับ เงินเกษียณกี่ล้านบาท หรือกี่สิบล้านบาท หรือกี่ร้อยล้านบาทครับ ยังไงคอมเมนต์มาให้หมอเอกดูหน่อยนะครับ อันนี้เป็นการตกตะกอนความคิดร่วมกันครับว่าเราจะได้คิดในเรื่องของชีวิตหลังเกษียณตั้งแต่วันนี้นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยต้องเริ่มคิดแล้วนะครับเนาะ ถ้าไม่คิดมันจะสายเกินไปครับ เพราะว่าถ้าเราอายุมากกว่านี้เนี่ยเราจะไม่ทันแล้วนะครับ ในการที่จะหาเงินประมาณอย่างเลขที่หมอเอกบอกเมื่อกี้ สี่ล้านแปด ตีกลมๆว่า ห้าล้าน เราต้องมีเงิน ห้าล้านนะครับ ตอนที่อายุ หกสิบ ลองคิดดูว่า ห้าล้านบาทเนี่ย ถ้าเราไป ถ้าเราไปหาตอนอายุประมาณ ห้าสิบห้า ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด ห้าล้านบาท เราจะเอาเงินจากไหนมาครับ มันเยอะใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอยากจะให้เชิญชวนทุกคนนะครับ ในการที่จะเตรียมตัวนะครับ สำหรับการเกษียณในอนาคตข้างหน้านะครับ ยังไงวันนี้หมอเอกไปก่อนละกันนะครับเนาะ แล้วก็ถ้า ยังไงอย่าลืมนะครับ คอมเมนต์ว่าคุณจะต้องมีเงินทั้งหมดกี่ล้านบาทนะครับสำหรับชีวิตหลังเกษียณของคุณครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย